สวัสดีครับผมกายแคสเกม ว้าว ตอนนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Legend of Zelda Breath of the Wild นะฮะ เอาล่ะ ไอ้เชี่ย หายไปไหน เออ คนเขารอดู อะไรวะ สวอตบัสอยู่เนี่ยยังไงเนี่ยฮะ บอกเหตุผลง่ายๆเลยนะ เจ็บตูด ถ้าไม่เจ็บตูดเนี่ย อาจจะอัดได้เยอะกว่านี้อีก ทำงานลงท่าไหนไงไม่รู้ล้มปุ้ง เจ็บตูดเลยทีเดียวถ้ากดตูดนะกดแล้วก็กดแล้วเจ็บยังเจ็บอยู่เลยน่ะ มันน่าจะช้ำในนะอันเนี้ย โอ๊ย พูดถึงแล้วจะกดทำไม เอาล่ะ ต่อกันดีกว่า ตะกี้นี้เราอยู่ในจุดที่อ่าต้องไปหานักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ใช่ดิ ต้องเป็นว่าผู้เชี่ยวชาญหินไอไอแผ่นหินไออะไรวะ แผ่นหินชีก้า เออ นะเฮ้ย ใครเรียกกูเอาสวัสดีครับ ยังไม่เข้าร้าน ตังไม่มี จนช่วงนี้ จัดไปสองเกมแล้วจนแล้วเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโปเกมอนอีกเนี่ย จากจากจนจะกลายเป็นหนี้แทนแล้วเนี่ย แม่งเอ้ยไอ้ค่ายนี้แม่งขุดเลือดขุดเนื้อจริงๆเลย ขนาดเล่นเถื่อนเนี่ย ในวีเนี่ยผมเล่นเถื่อนนะ เออ ในช่วงนั้นเนี้ยก่อนที่แบบเกมเถื่อนมาระบาดอ่ะ อ่า ช่วงนั้น อ่า เล่นอะไรนะ มีเครื่องวี คือวีซื้อมา แต่ตัวเครื่องมันแปลงมาเรียบร้อยแล้วไง อ่า แต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นแปลงหรอก ส่วนมากจะแบบว่าไปทำแผ่นแปลงมากกว่า ไม่ใช่โคตร dark เลยเนี่ย แต่แจ้งจับกูนะกูขอร้อง เอาล่ะเราขึ้นมา นั่นแหละฮะ ต้องใช้คำของนักแคสเกมชื่อดังนะฮะ ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด อ่ะ ตรงไป อยู่สูงแค่ไหนกูก็จะไป ไม่ อะไรวะ มันร้อง มันต้องร้องว่าไงนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง อย่าร้องเลยดีกว่าแต่มีคนบ่นเด็กกี้ร้องเพลงทำไม ได้ก็ไม่ร้องไง เออ เดี๋ยวก็กลัวก่อนนะกะไว้ก่อนเลยว่ามันต้อง มันต้องมีใครเล่นอะไรแน่ๆ อึ๊บ อึ๊บ อื้อหืออยู่สูงชิบหายเลย บางทีมันเราก็ต้องเลี้ยวมั่งก็ได้นะ อ่ะ โอเค เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราเล่น ถ้าเราเล่นตรงไปอย่างเงี้ย สเตมิน่าไม่ถึงอะร่วงแน่นอน มันส่งกับเป็นผู้เชี่ยวชาญ อืมไม่มีอะไรหรอก เมื่อกี้อยากจะซูมหน้าเล่นเฉยๆเห็นว่าเดินไกลไง เอาล่ะถึงแล้ว เข้าเลยครับ เราต้องการข้อมูลด่วนๆ Hateno Ancient Tech Lab ฮัลโหล สวัสดีครับ ลุง ลุงใช่ไหมสวัสดีจ้า อืม ในหนังสือพวกนี้ไหมอ่า มันน่าทึ่งมากเลยนะ อ่า มันรวม อ่า ความรู้เกี่ยวกับชาวไฮรูสมัยก่อนด้วย และหนังสือพวกนี้น่ะ หืม เดี๋ยวนะ นั่นหินชิก้าไม่ใช่เหรอ นี่ เอาจริงเนี่ย ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม นั่นคือหินชิก้าใช่ไหมนั่นน่ะ ปกติไม่ค่อยเห็นได้เห็นใครถือไอ้หินนี้บ่อยๆเลยนะ อืม ก็คือผมมาหา อืม เออผมมาหา ผมต้องการ อ่า อะไรนะ ข้อมูลเพิ่มเติมกับหินตัวนี้ อ่า ใช่ อ่า แล้วรีโมทบอมสถิตเอาไหนดูซิ มัน มันมีรูนก็จริงแต่ว่า อืม แปลกแฮะ ดูเหมือนว่านายจะมีแค่ตัวเบสิกเฉยๆนะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยว่าไอ้พวกนี้มันหายไปทำไม เพราะอะไรกันนะ อ่า เออ แต่ลืมไปฉันลืม อ่า แนะนำตัวเองไปเลย ฉันชื่อเซนมิน และนายคือ Link ใช่ไหม เออรู้ชื่อผมได้ยังไงน่ะ อ่า คุณ คุณป้าอิ่มป้า บอก <laughs> ส่ง ส่งโทรเลขมาบอก ไม่มีหลักโทรสารก็ได้อะ บอกก็จะมี พ่อหนุ่มหน้ามนคนไม่หลายใจแต่รอหน่อยนะเนี่ย อ่า ถือหินชิก้าไปไปมาๆ แล้วก็จะมาโผล่ที่นี่ อ่า ต้องหาความช่วยเหลือ แล้วก็ชื่อของเขาคือ Link โอ้พระเจ้า ฉันลืมบอกอะไรที่มันสำคัญไปน่ะ คือ director ของที่นี่น่ะ คือ อ่า อะไรนะ เขาเรียกว่าผู้กำกับเหรอ ไม่ใช่ดิ มันต้องพูดว่าด็อกเตอร์เดี๋ยวเราแบบด็อกเตอร์อะ ด็อกเตอร์ฟังนะด็อกเตอร์ ตอนนี้เราเจอหินชิก้าของจริงแล้วฮะด็อกเตอร์เหรอ ใช่ นี่ นายยังไม่รู้จักเธออีกเหรอ แต่เธอที่อยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ เขาเป็นเจ้าของแลบนี้เลยนะ โอ้โห จริงปะเนี่ย ฮะ คือ อย่างที่เห็นไปว่า เจ้าของแลบนี้น่ะ เป็นเด็กผู้หญิงก็จริงแต่ นะ อย่ามองคนที่ภายนอกหลังจำไว้ด้วย โอ้โห เราควรไปคุยกับด็อกเตอร์นั่นแหละ โอ้โห นี่เป็นป้าหรือเป็นน้องเนี่ย มีกระเป๋า เอ้ยเป็นไงล่ะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ คนที่เป็นเจ้าของแลบนี้น่ะ ไม่ใช่เซนมินแต่เป็นฉันต่างหาก อืม นี่ก็ตามนั้น Link อ่า นายจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้น่ะ ผ่านไปแล้วกว่าปีแล้ว มันมีอะไรเรื่องเกิดขึ้นตั้งเยอะแยะแน่ แต่ยังไงก็ตาม ฉันยัง <laughs> ฉันก็ยังมีความสุขกันแล้วยังสาวอยู่ด้วย โอ้โหสาวมันเด็กเลย แล้วเอ่อดูเหมือนเราจำอะไรมั่งได้ไหม ไม่ได้เลย เกิดส้นตีนอะไรขึ้นไม่รู้เลย ว้าว ช็อกเลยนะเนี่ย อืม สงสัยเราต้องรู้คำจำแล้วล่ะ เมื่อร้อยปีก่อนถูกครอบ อ่า ทางไฮรูนถูก อ่า อันนี้เรารู้อยู่แล้ว อ่า แล้วจำฉันได้ไหม ไม่ได้ อืม โอเค น่ะ ไม่จำไม่ได้ใช่ไหม อ่ะ โจทย์ก่อน ขนาดร้อยปีแม่งก็ยังจำไม่ได้เลย นี่ตีกันมานานไม่รู้อีกนะ เอาไป โอ้ ขอโทษด้วย อ่า สะพ้ายเป็นไปไม่ใช่ไหม อ่า มีคำถามอะไร มีคำถามบ้างหรือเปล่า สรุปนี่ต่ำกว่าสิบแปดใช่ไหมฮะ หยาบคายมากเลยนะ เออ เขาไม่ควรมาถามอายุก่อนนะเนี่ย แต่ความจริงแล้ว มันเป็นเพราะ อ่า อะไรนะ การทดลองที่ล้มเหลวน่ะ ก็เลยทำให้เขาเป็นอย่างนั้นนะ โอเค โอเค เรามาเข้าในสู่ topic ดีกว่า หลังจากร้อยปีใช่ นี่แหละ เธอเป็นคนเดียวที่สามารถจะล้ม อ่า อะไรวะแกนนอนลงไปได้ แล้วก็ช่วยเจ้าหญิงเซลดา อ่า แต่ว่าก่อนหน้านี้นั้นเราต้องทำการ อ่า ฟื้นฟูไอตัวฟังก์ชันของตัวหินชิก้าก่อนนะ เอาล่ะ แล้วไงต่อล่ะฮะ ใช่ จัดการให้กูด้วย โอเค อย่างแรกคือเราต้องมีตัวเชื้อเพลิงก่อน อืม เป็นไรดูเหมือนยังงงนะเนี่ย ก็คือเดี๋ยวเราซ่อมไอตัวหินชิก้าให้เข้าใจปะเนี่ย เข้าใจครับ อืม อ่า อ่า จด เอาละ เรามาลองกันเลยดีกว่า เห็น อ่า ไอ้นะ เห็น อ่า ไอคบไฟที่อยู่ข้างนอกไหม เอาอะไรนะ ไฟสีฟ้า ที่อยู่ข้างล่างขึ้นมา แล้วก็มาจุดตรงนี้ เป็นเชื้อเพลิงให้กับตัวไกสโตนนะฮะ สรุปพี่อายุต่ำกว่าสิบแปดใช่ไหม โอเคฮะ เราต้องคือเราต้องเอาไอ้นี่ ไปจุดให้เขาได้ เดี๋ยวก่อน อ่า โอเค แล้วมันอยู่ไหนล่ะ โอ้ นู่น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 ตรงนู้นแน่ๆเลย ซูมได้ไหม ซูมไม่ได้ แต่ว่าอยู่ตรงนู้นแน่นอน เอาไปเลย อย่างนี้เราก็ต้องโอ้โหเป็นมันปีนขึ้นไม่ได้นี่หว่า ฝนตกมานี่กูฮาเลยนะ คือเลิกเล่นอะจบ part เลยนะ ต่อกัน part หน้าเลย ถ้าถ้าฝนตกนี่คือต่อ part หน้าเลย ไม่เล่นต่อแล้ว คือถ้าฝนตกอะมันจะจุดไฟไม่ได้ไงประเด็น โอเค เอาล่ะเราเห็น blue flame แล้ว landing ลงเลย โอเค อ่า เอาละฮะ งานหยาบแล้วฮะผม หยาบแค่ไหนเราต้องไปนะฮะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอพอเหอะเฮีย จะร้องซ้ำทำไมเนี่ยคน เขาเริ่มถามอ่ะ อ่าฮะ อ่า มันไม่ควรมีแม่น้ำอย่างนี้ดิ อ่า อ้อมเหรอ อ้อมเดือ อุ้ย อาหารเย็น ไม่เงย อยากให้ไฟมันเป็น อยากใช้แบบธนู ธนู blue flame อะแบบธนูแบบ มี flame สีฟ้า คือยิงใส่แม่ง โอ้โห สุกกินได้แน่นอน เออ รู้งี้น่าจะซื้ออะไรนะ ธนูไฟ เออ เจออาหารเย็นก็ธนูไฟปักแม่ง ตายเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ ไม่ต้องปรุงฮะ กินได้เลย แต่ถ้าปรุงมันจะได้ buff เยอะไง ยิ่งบางอันมัน buff ตีแรงด้วย โอ้โห เอาล่ะ งานหยาบละกาย กาย มันมีรั้วกาย กายมันมีรั้ว หายแล้วมันรู้แล้วเรา มันเหมือนมันรู้ว่าเราต้องขึ้นมาตรงเนี้ย เฮ้ย มีทางอยู่ มีทางอยู่ ได้อยู่ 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 เอาวะ ถือว่าอ้อมไม่เสียหาย เฮ้ย มันมี มันมีสารอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวก่อน ขอให้ ขอให้ซ่อมหินชิก้าก่อน แล้วค่อยว่ากัน นะฮะ เพราะว่าหินชิก้าเนี่ยมัน มัน มันมีความสำคัญในการใช้ ในการผจญภัยนะฮะ เราขาดมันไม่ได้ อ่า อารมณ์เหมือนขัดกางเกงในไม่ได้ คุณจะออกจากบ้านโดยไม่มีกางเกงในไม่ได้ จริงๆกางเกงในมันไม่เกี่ยวหรอก แต่ถ้าเงียบไปมันก็ไม่มีอะไรพูดไง เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องก้นของผมกันดีกว่า เรายังไงให้เจ็บก้นนะฮะ บันไดมันไอ้นี่ด้วยแหละ บันไดมัน มันลื่นเออเนี่ยกูแถด้วยเนี่ย จริงๆแล้วก็อะไรนะ มันเดินอยู่ใจลอยครับผม มันเดินอยู่ใจลอย ห้ามใจลอยเด็ดขาดนะ เวลาเดินลงบันไดเนี่ยมัน อันตรายดีนะลงนี่คือเอาก้นลงไง คือเอาก้นเอาแบบกระดูกนี่คือตั้งกระดูกแหลมๆตรงก้นเนี่ยคือแบบแบบ ปักไปตรงเหล็กพอดีอ่ะ แล้วก็แบบยืนยืน ไม่ต้องไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายืนไหม คือนั่งนั่งตัวโก่งอ่ะเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรแบบ เคยเห็นบันไดป่ะแล้วคุณแบบแบบว่าพยายามจะนอนบนบันไดอ่ะคือแบบยังไงวะ ยืดตัวยาวๆพาดไปอะไรเงี้ย เออเจ็บเลยฮะ นั่งไปสักพักอ่ะ มันรู้ตัวอีกทีนึงก็เจ็บก้นแล้วก็ไม่อัดคลิปอะแบบแบบปวดก้นแล้วไม่อะ โอเคเอาละพูดเสร็จแล้วมา จุด Blue Flame ดีกว่า อ่า โอ้โหเปิดเป็นทางวาร์ปให้เราด้วยเว้ย เออดีว่ะ ไปพอ อ่า เก็บไว้เผื่อไว้ใช้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีอาวุธดีๆเลยอ่ะเอาค้อนมาใช้ก่อนแล้วกัน ซ่อมให้ผมหน่อยโอเคไม่คุยด้วยละ ซ่อมเลย ซ่อมไม่ได้ด้วยต้องคุยก่อนด้วยนะอ่าคุยก่อน ป้าเอ้ยอ่า ด็อกเตอร์ ขอบคุณมากเอาล่ะดูตรงนั้นสิ อันนี้ Guidestone นะมัน interact แล้วนะ คราวนี้ลองอ่าอะไรวะลองใช้ อ่าเอาเลย ไป เอาอะไรนะเอาหินชิก้าไปใส่รุ่นใหม่ซะ อ่า แล้วก็ ให้ฉัน snap สักครั้งด้วยก่อนไป snap ใช่ snap อะไรวะ โอเคเอาล่ะงั้นไปซ่อมเลยทีนี้ ครับซ่อมครับ จุด ห้า มันจะให้อะไรเราปะวะ หินชิก้าอ่ะไปแล้ว อ่ากล้องไฮรูนคอมพิวเตียมและอัลบั้มไฟล์หายไป confirm กำลังเริ่มซ่อม เพิ่มมาแค่กล้องเหรอ เออว่ะ เฮ้ยถ้ามีกล้องนี่แจ๋วเลยเนี่ย อ่า ตึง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  เนี่ยมันเป็นรูอันสุดท้ายจริงๆด้วย โอ้ มันกู้คืนไฟล์ให้ด้วยนี่หว่า อยากกับโทรศัพท์เลยอ่ะอารมณ์เหมือนแบบเจอเมมแล้วอ่ะ การซ่อมเสร็จสมอ่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว เอาไป อ่าฮะเป็นไงล่ะเสร็จแล้วอืม ครับผม เดี๋ยวมาดูซิมันใช้ยังไง อ่ามันกล้องมันมีอัลบั้มด้วยโอ้โหสุดยอด งั้น อ่าทำเลยทำเลย ถ่ายรูปถ่ายรูป อ่า เฮ้ยมันถ่ายรูปได้เหรอวะ ก็มันมีกล้องแล้วนี่หว่าก็ถ่ายได้แหละเอ่อ เนี่ยกล้อง อ่าใช้ไงนะ นี่ไง อ่า ซูมได้ไหม ซูม ซูม ดูกูแกล้งนะ ซูมไปที่หน้าเลยเนี่ย เฮ้ย ชาร์จ มันมี มันมีระบบโฟกัสด้วยครับ อืม ถ่ายแม่งเลย เซฟด้วย อ่ะ อ่ะ เอาไปดูครับ เออ อยากให้น้อง เอ้ย โอ้ Nintendo วาย ทำไมนายทำความฝันของเราฝันสลายได้อย่างนี้ อะไรในรูปเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูซิ เอาไปซะ อ่า Let me see let me see เอาไปดูปะอันนี้ นี่ หืม นี่ใครเนี่ย สวยจังเลยเนี่ย เด็กคนนี้เป็นใคร นั่น นั่น อืม เงียบมันก็เงียบอ่ะ เป็นไงล่ะ น่ารักไปล่ะ อืม ขอโทษนะจะจะให้มาใช้ผิดจุดประสงค์แต่ว่านั้น อืม ฉันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นหรอก อีกอย่างรูปนี้มันก็เก่าแล้วทิ้งเถอะ อ้าว เพราะว่าอะไรนะ พี่แกรู้จักเซลดาอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ต้องอะไรนะ เพิ่มระบบกล้องเข้ามา เพราะอยากได้กล้องนี่เอง เอาล่ะ โอเค จะกลับ Lost Memory ความทรงจำที่หายไปอ่ะฮะ เขาบอกว่าให้แนะนำให้สุดอะลองไปเช็คที่อิมป้าดู อ่า แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่อยากต้องการจากนายด้วยนะ อ่า หลังจากนายไปเห็นอิมหลังจากนายไปหาอิมป้าแล้วน่ะ ช่วยเอาอะไรนะ Ancient Metal อ่า ชิ้นส่วนอะไรจากกลของไอ้พวกนั้นมาหน่อยได้ไหม อ่า เพราะว่าทางเราไม่มีอะไรนะ ไม่มี Ancient ไอตัว ไอตัวเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอที่มันเก็บจาก Guardian อ่ะ เออ มันเป็นเหล็กจาก Guardian อ่า ถ้าเราไม่มีเราจะทำอะไรบางอย่างไม่ได้ แต่ถ้าเอามาให้เรามีของตอบแทนให้ด้วย โอ้โห ครับผม ได้ ไม่ว่ากัน มันให้เราไปไหนปะ ให้เราไปหาอิมป้าปะ น่าจริงด้วย งั้น warp เลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน warp ไม่ได้ Lobby Research นะฮะ Cypher of Gate เย็บ เดี๋ยวเราไปไปที่ศาลเจ้าก่อน เราจะลืมทำให้ตัวเราแข็งแกร่งไม่ได้ อ่า ติดแล้ว ไอตัวเซนเซอร์ เอาล่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วมัน เพราะว่าจริงๆแล้วแค่ใช้ตรงนี้เวลามันก็ใช้เวลานานอยู่แล้วไง ก็คิดว่าเอาละฮะ คลิปละครึ่งชั่วโมงจบ ถ้ามันไกลหน่อยหรือแบบต้องเดินทางด้วยเท้านี่ก็คืออาจจะเป็น live stream แยกออกมาเลยนะฮะสำหรับ Legend of Zelda นะฮะ ถ้าถึงจุดหมายเมื่อไหร่ก็เลิกไลฟ์ครับผม เพราะว่าการเดินทางของเรามันมันมันชั่วโมงครึ่งชั่วโมงมันไม่พอ แค่เดินเฉยๆนี่ก็แดกเวลาแล้วเนี่ย เดี๋ยวลงกัน อันนี้เจอละ อึ๊บ อ่า เปิด เปิดแผนที่ไม่ใช่เฮียมันศาลเจ้าเปล่า เปิดเขาเรียกอะไรนะ เปิดวาร์ป อ่า ไหนดูซิว่ามันจะยากแค่ไหน ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอตรงนี้แม่งน่าจะเป็นไอที่กิ้งกิ้งบอลหรือเปล่าจำได้ว่าเคยมาครั้งหนึ่งอยู่ ใช่แน่ๆเลยเฮีย นั่น กูไม่เคยพลาด จำได้เลยเนี่ย โอ้โห ไอ บอลมหานรกเนี่ย นั่น นะฮะ เรามาดูความเก่งกาจของ นักเล่นเกมคนนี้กันดีกว่าฮะ ไม่ใช่มือโปร ไม่ใช่ pro player ด้วยนะน่ะ นี่ดูดิว่า ไอ คิว มันจะรับจะขนาดไหน คือมันไม่ใช่ first play ก็จริงอะแต่แบบ รู้ไหมว่าครั้งที่สองที่มาเล่นก็ยากอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยมันมา โอเค เย็บ เฮ้ยได้อยู่ ทีเดียวไหมเนี่ยทีเดียวไหมเนี่ย โอเคนะฮะโชคชะตาแห่งความจริงนะฮะ ชืบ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  อุ๊บ fuck my god what the fuck dude dude what the fuck มันไม่ลอยขึ้นไปอ่ะมันมันมันลอยขึ้นไปแต่ โอเคฮะไม่เป็นไรฮะ ไอของแบบนี้มันทำเราหัวร้อนไหม เราทำ ทำเราหัวร้อนไม่ได้ เออ เกมมันเป็นเกมแนวผจญภัย ตายบ่อยเป็นเรื่องธรรมดา เอออันนี้จังนะฮะไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน เออ เออมันไม่มีอะไร ที่มันแน่นอนหรอกฮะ คนเรามันก็อย่างนี้แหละฮะ เออไม่ใช่จะทำอะไรกับเกมนี้นะฮะ อึ๊บ อือ อือ อ้าว อ้าวอีดอก อีดอกหายไปไหน เดี๋ยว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  ฉันจำได้ว่ามันกิ้งไปถูกที่แล้วไม่ใช่เหรอ โอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า กูเริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ย ไอ้ที่ไม่ได้เปิดพัดลมเลยเนี่ยร้อนเลยเนี่ยโอ้โห บ้านไม่มีแอร์ไง ใช้แอร์เดี๋ยวก็หนาวอีก อ้า ได้แล้วได้แล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหเจ็ดรอบไอ้หนูเจ็ดรอบ เล่นไปนับไปนะเนี่ยโอ้โห ก็แค่นั้นแหละ เออมันจะยากอะไรมากมายโอ้มันจะยากอะไรมากมายแค่นี้เอง ชึบ Give me your spirit orb Give me give me give me that dude Give me เร็วๆด้วย ครับครับครับ ตึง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  อ่าโอ้โหเฮ้ยกูจนขนาดไหนวะเนี่ยมีแค่อันเดียว อ่า ต้องนั่นแหละฮะเปิดไลฟ์เปิดไลฟ์ฟาร์มเพิ่มนะฮะจริงๆไม่รอดงั้นไม่รอด แต่เฉพาะหัวใจสกับ stamina เกิด ตอนเล่น first run first run นะ first run ก่อนมาเล่น save เนี้ยก่อนมา cast ให้ดูเนี่ย เอ่อเน้นเก็บอะไรนะ เน้นเก็บไอ้ stamina แล้วก็ไปเน้น แล้วก็มาช่วงหลังๆก็มาเน้นอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ เน้นหัวใจ อ่าเพราะว่าต้องเอาไป ฟาร์มบวกกับอะไรนะ บวกไปบวกกับดาบ ดาบ เขาเรียกว่าดาบอะไรดาบ Master Sword เออ Master Sword อ่ะ Master Sword Master Sword อ่ะแล้วแต่จะเรียกนะฮะ โอเคเราได้ของแล้วแล้วไงฮะไป กลับไม่อยู่ไม่คุยด้วย หมู่บ้านที่อะไรเนี่ยโอ้ลืมไปลืมซื้อของเลยนี่หว่า แต่ตังก็ไม่มีนะเราอะจนนะเนี่ย มีอยู่ห้าสิบเอ็ดอันเนี่ยดูดิ โอ้ตายแล้ว โคตรจนเลยพี่น้อง มันมี trick ฟาร์มตังไหมเนี่ย ว่ามันต้องมีแหละ เอาละนะกลับมาในหมู่บ้าน ที่อิ่มป้าอยู่นะฮะ กลับไปหาป้าเขาหน่อย อึ๊บ อึ๊บอ่า ก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูแกอิมป้าทำอะไรอยู่ สวัสดีครับ อ่า ได้ยินว่าโพล่าน่ะน่ะให้เธออ่าให้เธอซ่อมแล้วใช่ไหม อ่า เอาละไหนนึกดูซิ ป้าป้าดูป้าอ่านี่โชว์ให้ดู นี่ อ่าฮะ นี่มันกล้องที่เจ้าหญิงถ่ายเมื่อร้อยปีก่อนนี่นะ ครับผม ว่าไงฮะ อืมอืม เอาล่ะ นายน่ะ ถ้านายว่างเราก็นะควรไปที่สถานที่ในภาพพวกนั้นลองดูเพื่อที่จะอ่า ฟื้นฟูความทรงจำของนายนะ อ่าแล้วกลับมา ถ้าไปที่พวกนั้นหมดแล้ว อ่าฉันมีบางอ่า ป้ามีสิ่งบางอย่างต้องการจะให้นายน่ะ เรียบร้อยฮะ เนี่ยจำได้ว่าเคยมีจุดหนึ่งที่เราไปแบบใน live stream แล้วเราไม่ได้ ไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ไปแล้วไม่ได้ ไม่ได้ memory เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าอะไรวะ อยู่ไหนวะจำไม่ได้ เฮ้ยเราก็ไม่ได้เออะไรวะ mark ไว้ด้วยนี่หว่า โอ้โหตายแล้ว จำได้ว่าเคย mark อยู่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมี mark อยู่ไหนนะ แล้ว mark มันอยู่ไหน นี่ นี่ mark อะไรวะเนี่ย โอ้ โอเค นี่เรายังไม่จบเหรอ ป้ามีอะไรหรือเปล่า จะเสียงกันทำไมป้าบอก อ๋อ โอเคไหมอันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ อันนี้มันเป็นภารกิจ ไออะไรวะ ฟื้นฟูความทรงจำ แต่ว่าเราจะไม่ค่อยอยากจะทำนะฮะ อันนี้ ฟูดีไวบีทั้งสี่ ให้เราไปนะฮะ อืมข้าม ไม่ ไม่ กูกดผิดอ้ากอด โอ้โหกว่าจะข้ามได้ นั่นแหละเมื่อหมื่นปีพันปีก่อน God no แต่ว่าในที่สุด ครับ จ้า เอากด โอเคอะละ โอเค ผมจะไม่แพ้ครับผม เจ้าหญิงช่วยมาสู้กับพี่ไก่มาตลอด อุ้ยผมก็เกือบคุยด้วย ไปแล้วป้าไม่อยู่แล้วเดี๋ยวยาว โอเคฮะ เราออกมา โอเคเรา เขาก็ขอจบ part นี้ก่อนนะครับผม แน่นอนว่าการเดินทางของเรายังไม่จบ เราต้องไปปลดปล่อยฟีอาโฟนิไวบีส แต่ผมว่าอยากไปที่ดินแดนตรงนี้ก่อน อ่า นี่ดินแดนนี้ก่อน นะ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบในคลิปนี้นะครับผม ก็กลับมาแน่นอนก็กลับมาแหละเธออยากจะอัดก็อัดอ่ะเออ แต่ใกล้สองอันนี้ไม่ค่อยอยากไปนะ อยากไปตรงนี้ก่อนไปล่างสุดก่อนเก็บ แล้วก็ขึ้นไปทีหนึ่งเอาละฮะ การเดินทางของเรามันไกล และก็ warp ใกล้สุดคือตรงนี้ อ่า เราจะ warp ไปจุดที่ใกล้สุดก่อน แล้วก็เดินทางไปนะครับผม แต่ก็ต้องต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะฮะ ไปเจอกันในไลฟ์ครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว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  จริงอยู่ว่าบอกว่าไลฟ์ต่อไปหมายถึงไลฟ์ของเกมนี้ต่อไปนะฮะ แต่ถ้าเป็นไลฟ์ต่อไปเนี่ย ผมก็คงต้องทำตามสิ่งที่ทุกคนขออยู่แล้วนะฮะ ก็ รอดูเย็นนี้ อ่ะ หรือ ไม่รู้หรอกไปคลิปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ตอนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ